บ่หายหลายท้องสูง
ผู้ใดว่ายาก
ใหญ่มันใหญ่เต็มตีนพ่อเต็มดี
นาริตาว่ายากมันบ่ แม่นบ่
ตากะตีตี
ตาว่ายากมันบ่ไม่ขี่แล้ว
เอาแก้วแก้วนอนลงละนั่งนอนลงนั่งอี
เว้ย นอนลงไปเลย
โว้ย ขี้แตกชาวบานเนี่ย
เออ
โอ้ป่านนี้กันป่าขานเมียนขี่คนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายนะคะนาริตะจัง นาริตะจังโอ้โหเบ่งขี่อืด
เปียงขี่เต็มตีนเลย
อืด เบ่งขี่หรือยังนะ
ฉี่โพดแม่นแท้ๆแล้วมันเบ่งอยู่ไหม
อืมเบ่งลูกเบ่ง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 ขี่แล้วกัน ตีนเพิ่นเพิ่น
ฉี่หวนฮะ
ขี่วะ
คุณมันเห็ดอีกแล้ว คุณ หน้าขาวนอนเย่ยเลยแก้วตัวนี้ <laughs> แก้วเวียดนามเป็นหูเลยเป็นโอ้แต่เสียไปบ้านนี้
นานค่ะเขาได้แหละ
ฉี่แท้ละงอดนี่ บ่ฉี่งอดนี่บ่ฉี่งอดได้ เบ่งป่าน
เบิ่งคนขี่แตกค่ะ เบิ่งเบิ่งหน้าคนเบ๋
เอาแต่สิเฮ็ดไป
เอาเบงอู้นี่ตาอูด อูด อูดฝุ่น
มันเฮ็ด
มันเป็นอีหยัง อ่ะหนูทำอะไรคะ หนูทำอะไรคะ อ่ะยิ้มหวานหวานค่ะ อึดอึดฝุ่นว้าย ตาสมตาหวานสมบัตินั้น ฮะ
อิหยังแล้วเฮ็ดหยังแล้ว
อีหนู
นั่นนั่นนั่น
หุ่นหุ่น จ้าเอคนช่วย นาริตาคนช่วยใช่ไหมคุณ เฮ็ดอีหยังหนู
ได้หลายท่าอยู่หรอกมึงมื้อนี้
หนูเป็นอะไรคะ หนูทำตาส้มตาหวานบ่คะทุจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เบื้องหน้าคนเบงขี่ค่ะ หนูปวดขี้แล้วใช่ไหมคะ ดมตูดดูสิคะ อ้าวโชว์ค่ะโชว์ โชว์ค่ะ โชว์เลยค่ะคุณหนูค่ะโชว์เลยค่ะ อะดึงนิดค่ะ อะดึงนิดค่ะนาริตาจังค่ะ
พูดเอาจำเขตไปตามัน
จะเห็ดอีหยังอะชุ
<laughs>
เช้าลักยิ้ม อีหนูไม่ลักยิ้มจะขางลูกหืไม่สองขางหรือขางเดียว
แม่มันยังสอนฟอร์มเฮ็ด
หื ส่วน
โอน
สาวสวย แห่งหินเหล็กไฟซิตี้ นาริตะคนฉวยฉวยห้วนจะเห็ดอีหยังห้วนเฮ็ดตายังลูก หึเฮ็ดตาใส่ผู้บ่าวบ่ บ่ หนูเฮ็ดตาอีหยังเนี่ยอายิ้มหวานหวานก่อนค่ะจ้า ยิ้มสวยก่อนลูก อายิ้มช่วยๆก่อนค่ะ หนูทำอะไรคะ ยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ อายิ้มหวานหวาน อายิ้มหวานหวา
ให้หน้าให้หลังกูนอนฟังเสยแม่นอยู่นี่เลย
น อายิ้มหวานหวานค่ะดึงดึดค่ะ นาริตะดึงดึดค่ะ ไปนอนกับป้าไหมคะ ไปนอนกับป้าขึ้นรถค่ะ ใครจะไปกับป้ายิ้มหวาน
มันเหมือนเฮ็ดติละ
ใครจะไปกับป้ายิ้มหวานก่อนป้าจะให้ไปด้วย ใครจะไปกับป้ายิ้มหวานหวานหน่อยค่ะ จ้า
เห็นมาละหูรับหูรับตา
หนูคะ จี้หมาน้อยใครคะ อาจี้หมาน้อยใครคะ หัวมงมันเฮ็ดนะ นาริตาจัง หวนน้อย
เป็นตาสร้างกันกว่าละมึง
นาริตะจั ง
เป็นตาหักหรือเป็นตาสร้างเฮ็ดแนวนี่
เฮ็ดตาชมตาหวานบ่ลูก หูจักความของอีหมาหน่อยเลย หวนหวน หวน ตาส้มตาหวานค่ะ เอาหลับตานาริตาหลับตา
กูอยากให้แม่มันเห็นมึงเด้
ลงคิวเยอะ
อืม
นาริตาค่ะ หวน เว้ยหมาดใหญ่ค่ะเว้ยหวนท่าทางขนาด อ้ายใครคะเบงขี้อืดเบิ่งขาหนาคนจะเบงขี้นาริตะปวดขี้ใช่ไหม ปวดขี้แตกใช่ไหม
เนี่ยปวดปวด
ปวดขี้แตกใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ อ่ะใช่ไหมคะนาริตะจัง คนช่วยของป้าใช่ไหมคะ
ที่แล้วมันอาปากคุณมันอาปาก
อายิ้มค่ะ อารมณ์ดีนะนี่เพิ่นเนี่ย กินข้าวแล้วก็อารมณ์ดีป้ามาป้อนเขานะลูกเนาะ
อารมณ์ดี ริวหูริวตาอยู่
อีหนูมักให้ป้าป้อนเขาบ่ลูกบ่ ป้อนเขาแล้วก็อาบน้ำให้เย็นสบายเลยใช่ไหมคะ อาทุจ้า เอฟ ซี ค่ะ ทุจ้าค่ะ นาริตาจังอารมณ์ห้วนห้วนห้วน
โอ้ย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  โอ
โอ้
ยลูกอี
้ย ลูกใครคะ อาลูกใครคะ
แต่เป็นแม่มันเห็นสิคะกอดลูกเนี่ยนี่
คนช่วยของป้า อาคนช่วยของป้า ห้วนห้วน มือ หูจักความคักอีมาหน่อยเอ้ยเขาแต่ได้เก็ดเดือนหนึ่ง เอาสิย่างย่างเลยให้ยายค่ะ
เออใจแหละแต่มันสิย่างเลยลางคนมันก็ปีน
ห้วนห้วนบ่เห็นตาละ
อืม
หาวล่ะง่วงนอนเหรอบ่ลูก ยิ้มก่อนค่ะ <laughs> โอ้ยจังหวะปากอาจจะไปนอนด้วยกันแล้วปากก็ง่วงนอนคือกันละจ้า
โอนโอนตาเพิ่นน่ะจ้าไปเฮ็ดอีหยังให้ป้าเพิ่นเบิ่ง
<laughs> มันอารมณ์ดีเด้พ่วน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 
เพิ่นน่ะ
อ่ะช่วยช่วย คนช่วยค่ะอะดึงนึดอะดึงนึดค่ะ พ่วนพ่วนโอ้ยแข็งแรงค่ะ คนช่วยของป้าหิวนมอยู่บ่ลูกหึ ใส่ตรวจเด้คุณตรวจเด้ คุณตรวจที่ไสนอ
เบิ่งเพิ่นละบาดยังขี้อยู่
คุณตรวจเด้นอ คุณตรวจหนูอยู่ไหนนอ นาริตาหน่อย
เบิ่งขี้ก่อนเบิ่งขี้ซะก่อนไหม
บ่ได้ขี่ดอกเดี๋ยว
อ๋อมันเบ่งกะเดี่ยแม่
เออเบ่งไปหาละบ่ได้สุดดอกพูดบ่เฮ็ดตายบ่ยายละ
อืม นอนพอ
อยากนอนแล้ว พอดีแหละให้เขานอนเต้นเว้นเนี่ยเขานอนตั้งแต่ตีสามตีสี่หลาย
ปุ่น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  ตาเพิ่น
วันนี้หนูจะนอนแต่หัวค่ำใช่ไหมลูกพูนพูนพูน อาจิหมาน้อย อาจิหมาน้อยลูกใครคะ
เหม็นขี้ขี้อยู่เด้
อืม เดี๋ยวเราป้าเมียนให้ป้าเช็ดตูดให้ เช็ดตูดให้แล้วป้าก็จะเมื่อ
ปุ่นนะ
อะอย่างลูก
เอาเฮ็ดไปทั่วทีบหลายมันก็ไอละ
อย่าเห็ดอย่าเห็ด อย่าทำค่ะจ๊ะเอ๋ นาริตะจ๊ะเอ๋ นาริตะ อะไรเนี่ย
เหม็นขี้เลยจังเลย
อะไรเนี่ย
เหม็นขี้จังเลยอ่ะ เหม็นขี้จังเลยอ่ะ
จ๊ะเอ๋
เอาเลย เอาเหม็น
จ๊ะเอ๋
เหม็นด้วย
คนสวยเหรอ อะไรคะ
จะเอ๋
อะไรคะ
โอ้โอ้บ่เอา
เช้ารักยิ้ม อะเช้ารักยิ้ม
เอาเอามือเขาปากเอาปากใหญ่ตัวเอาออกให้ ด้วย
โอ้ยเฮ็ดหยังล่ะบัดเนาะ โอ้ย
เออ อิหยังเจ้า เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าคือขี้แตก
คือหูแถวบ้านเนี่ย ฮะ
อิ่มเบิดซุแนวเลยนมก็อิ่มข้าวก็อิ่ม
เบิ่งคนหูค่ะ เบิ่งคนหูผู้ดีบ่ไห้บ่แอวอิหยัง กินอิ่มแล้วก็นอน
โอ้ยเครื่องเว้นหันกูละรำคาญ
กินอิ่มแล้วก็นอนบ่ลูกใครมาคะผู้ใดมาเขียด พุทโธ
อ่ามันน่ะล่ะ
หื
คนเก่งคนเก่งคนเก่
มาแล้วเลยคะ
ง มาแล้วค่ะ
เอ๊ะนั่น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 
บ่นอนเล่นปะ
พวน
บ่นอนเล่นปะ
เฮ็ดตาสมตาหวานเป็นเด้
ติดตาสมตาหวานหลอกล่อให้แม่ตายใจ
เออ มาเมียนเอาเด้อขี่นี่ป้าสิเมื่อแล้วบาดเบ่งขี่บางหันเนี่ย
ได้ขี่บ่
เออ
นะไปเอามาให้อะไรนะนะ
จ้าเอ๊ะ มันนี่ขี่สองเทื่อ
มันได้ของเล่นใหม่ปะ
บ่ เออ เอาไปแล้ว
เอาแม่บ่ไปแม่บ่ไป
มาเอามาเอาซะกันนี่
โอเคแม่มาสิไปล้างตีนล้างมือลูก
เอามาเอามาเอา
แม่แม่ล้างมือให้แม่
อดิดา
เฮ็ดตาสมตาหวานวายเอาเฮ็ดหยอกน้องก่อน
เอาไป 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 เอาไป
เออ
ไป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 แสดงคัก
หนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่ง อ่ะหนึ่งหนึ่งพูดได้ไหมอ่ะ